สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คนก็เดินข้ามถนนพอดีนะไม่เป็นจีเดียวตรงนี้นะ คนที่นี่ก็ชอบเดินฉุยฉาย <laughs> คือเวลาข้ามถนนเนี่ย เขามีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ของตัวเอง คนไหนขับรถก็ใช้สิทธิ์ในการขับรถของตัวเอง เออ อุ้ยรถเยอะ เวลาจะออกนี่รถเยอะ ผ่านไปผ่านมาจะทันไฟเขียวไหมนี่ รีบรีบไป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 กำลังจะไปรับน้องทิพย์ค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลย อุ้ยทันไฟเขียวพอดีเลย โอเคค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศอย่างนี้ไม่มีทุกวันนะคะ วันไปเที่ยวงานไทยก็ฝนตกจักจัก <laughs> คืออากาศมีแค่วันดีวันเสาร์ ส่วนวันวันอาทิตย์ฝนตก โอ้โห ตกตั้งหลายรอบนะ ทีนี้บ่ายๆมามันก็เริ่มเบย ให้คนสนุกสนานหน่อย แต่น้ำมันไม่ขังนะ เออ น้ำระบายดี แล้วพื้นก็ไม่แฉะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่หญ้า มันเป็น มันเป็นหินน่ะ มันเป็นหินสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆอ่ะ ก็ไม่เล็กหรอก ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือตัวเอง สี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วน้ำมันก็จะซึมไปตามร่อง ไม่แฉะ <laughs> สนุกได้เหมือนเดิม ฝนตกก็สนุกค่ะ <laughs> ที่ไม่สนุกอย่างเดียวก็คือความหนาว ถ้าตกด้วยหนาวด้วยเนี่ยโว้ย <laughs> ร่างกายสั่นสะเทือน คางกระไตสั่นกึกกึกกึก ดีนะมันไม่หนาว เพราะว่ามันหน้าร้อนแล้วเนาะ ไปเที่ยวเมืองเอ่อไปเที่ยวออสโลน่ะ เที่ยวเมืองกรุงออสโลนะคะ สนุกมากเลย วันเป็นงานไทยอ่ะ อากาศดีอย่างเงี้ยค่ะวันเสาร์ โอ้ย คนแต่งตัวเซ็กซี่กันเยอะ แล้วก็ใส่ชุดไทยชุดไทยหนาๆใส่ชุดไทยหนาๆก็กันเยอะ เพราะว่าเขาทำงานให้ทางวัด อ่าเขาก็ต้องใส่ชุดไทย ตอนนี้กำลังจะขับรถเข้าเอ่อวงเวียนนะคะทุกคน ไม่เป็นก็ขออนุญาตชะงักนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไม่ค่อยจะมีคลิปส่ง ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ก็ถือโอกาสคุยตอนนี้นะ ตอนขับรถเนี่ย ไม่เป็นกำลังจะไปรับน้องทิพย์ค่ะวันนี้ วันนี้แข่งขัน แข่งขันในกลุ่มของเราเองนะคะ สมาสมาคมของพวกเราเอง เมื่อตอนที่แข่งขันชนะเลิศนั้นสามสมาคม รวมกัน แต่อันนี้แข่งขันในสมาคมของเราเองในกลุ่มของเราเอง เป็นครั้งแรกนะคะที่จะไปแข่งขันกับเขา ปกติเนี่ยแม่เพ็ญกับน้องทิพย์จะ ไปตี <laughs> วิ่งตามตูดน้องต้นน้องต้นน้อง วิ่งตามตูดกันอยู่ที่สนามตีกอล์ฟ <laughs> สองคนทุกวันเลยตอนเช้า แต่ทีนี้มันเหนื่อย หลังจากการแข่งขันมันเหนื่อยค่ะ ก็เลยก็เลยขอหยุดสักสองวันน้องทิพย์ก็โอ้พี่เบนอากาศดีจังเลย ไปตีกอล์ฟกันเถอะ ไม่เป็นบอกไม่ไหวอ่ะขอพักสักหน่อยได้ไหมแล้วโทรศัพท์สองเครื่องเต็มทั้งสองเครื่องเลยเพราะว่าไปเที่ยวงานไทยมา ลูกมาสามรอบแล้ว ถ่ายไว้นิดๆหน่อยกะว่าจะลงเป็นการทักทาย ไม่ได้ลงนะ <laughs> บอกไว้เลยไม่ได้ลง ทีนี้จะลบก็เสียดายเนาะเพราะว่าบันทึกชีวิต <laughs> จับบันทึกชีวิตเอาไว้ เอ๊ะ ไม่บีบแต่อะไรตอนเนี้ยเออ ด้านหลังเขาบีบแต่เนี่ยขนาดขับตาม เกินด้วยซ้ำนะเขาบีบแต่เนี่ย บีบแต่เพื่ออะไรอ่ะ เออบีบแต่เพื่ออะไรนี่ก็ขับเกินแล้วนะเนี่ย นะ ขับจี้ตูดเลยเห็นไหม บางคนน่ะนิสัยไม่ดีแล้วมาทำให้คนข้างหน้ารีบร้อน เออ รีบร้อนโดยใช่เหตุ มันก็มาบีบแตรใส่ เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วจ้าดูมันขับจี้ตูดเลยนะเดี๋ยวแกล้งขับช้าๆซะเลยดีไหม <laughs> ขับช้าไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ถ้าขับไวนี่ไม่ได้นะเผื่อเป็นตำรวจ <laughs> ถ้าขับช้านี่ได้ไม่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 เป็นไร ไม่โดนโบกออกถนนแต่ถ้าขับไวเนี่ยถ้าเป็นรถตำรวจนะ โบกออกถนนเลยแหละ มันขับจี้ตูดกะว่าจะ คุยกับเพื่อนๆสักหน่อยแหมดูสิ ขับจี้ตลอดตูดตลอดทางเลยนะแล้วแม่เพ็ญก็ขับ ขับเกินแล้วด้วยเนี่ยขับเกินความเร็วนิดหน่อยด้วยเนี่ย เนี่ยบางคนมันนิสัยไม่ดี จะบีบแตรทำไมความจริงที่นอร์เวย์น่ะส่วนน้อยมากเลยที่คนจะบีบแตร เข้าวงเวียนอีกแล้วแป๊บเดียวเลยไปละขับขับรถใจร้อนน่าดูเลย มันมีสองเลนตรงที่จะเข้าวงเวียนเนี่ย พอมันผ่านไม่เป็นได้ขับปื๊ดเลยนู่นไปละ อย่างไวเลยโอ้ โอ้ยเชื่อเลย ถ้ามันมีเวลาน้อยก็ออกมาให้มันเร็วกว่านี้หน่อยเผื่อๆไม่ใช่มีเวลาเป็นจำกัดแล้วก็มาสเตรสคนอื่นเขา เออบางคนเนี่ยมันไม่ คิดเลยอะ บนถนนนะขับรถใจร้อนไม่ได้หรอก ขับรถบนถนนต้องใจเย็นๆ <laughs> บีบแตรใส่กันนี่เจอ คนไทยใจร้อนนี่จอดรถดวลกันเลย แค่ขับปาดหน้าหรือแค่ขับแซงก็ น้อยหน้าแล้วอืมคนไทยไม่ชอบน้อยหน้า <laughs> เนี่ยก็จะถึงบ้าน ของน้องทิพย์เลยค่ะ เพื่อนก็ได้ทักทายนิดหน่อยก็ว่าจะคุยกันสบายๆสักหน่อย รถก็มาแซง แหมขับไว ขับไวเกิน วันนี้มาเชียร์นะคะเพราะว่าจะแข่งขันกับสมาคมของเราในสมาคมเป็นครั้งแรกที่แม่เพ็ญกับน้องทิพย์จะเข้าแข่งขันกับเขาค่ะจะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแต่ผู้สูงอายุนะคะสำหรับคนผู้สูงอายุเท่านั้น <laughs> คือเรียกว่าสำหรับ คนที่ปลดเกษียณ รุ่นเกษียณ <laughs> รุ่นเกษียณอย่างพวกเรา <laughs> เขาจะมีรุ่นเด็กด้วย อาทิตย์หนึ่งเขาจะมีรุ่นเด็กวัยรุ่น แล้วก็อาทิตย์หนึ่ง หนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็จะมีรุ่นเกษียณอย่างพวกเรา เขาเรียกว่าผู้สูงวัย ผู้สูงวัยกับผู้เยาว์วัยเป็นกลุ่มของใครของมัน เขาจะแข่งกันเป็นการส่งเสริม สุขภาพนะคะ นี่ก็จะเลี้ยวละ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาส่งถึงบ้านน้องทิพย์เลย ทิพย์โทรแต่เช้าเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> ขับรถแต่ บีบบีบแต่บีบแต่ อืม อืม โอ้ยเอามาข้างหลังกันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักดองนะเดี๋ยวผักเนี่ยเดี๋ยวเอาไปไว้ในบูธหนูเนาะ
เออ
เดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยวมันจะมันจะเสีย
อ๋อ โอ้ใช่ใช่ใช่มันร้อน อืม เดี๋ยวหันกล้องซะหน่อยดิไม่ใช่ไลฟ์สดหรอกนะ
อืม หนูเก็บ
อืม มา
หนูทำ
มา มา
หนูทำผักดอง
อ่าทักทายทักทาย
เอาถ่ายวิดีโอเหรอสวัสดีค่ะ
ไม่ อืม ไม่ใช่ดีแต่หรอกเดี๋ยวตัดได้
อ่า อ๋อ เอาเพื่อจะได้ตัดได้
ใช่
ไอหนูทำผักคั้นคั้นส้มผัก เพราะว่ามันแก่ หนูก็เลยคั้น
เออ แก่ไวนะ
แก่ไวมาก
เวลามันขึ้นแล้วมันแก่ไว
แก่ไวทีนี้หนูเลยคั้นเป็นส้มผักก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นนะ หนูคิดว่านะ
เออ
หนูคั้นเมื่อคืน
เออ ขันไปทำบุญ
เออ เอาไปทำบุญ
เขาปลูกผักเองค่ะ ปลูกผักเองในสวนในสนามหญ้าของเขาในสวนของเขา ทีนี้ผักเขาโตเขาก็ได้ไปทำบุญละ
อ่า
ได้เก็บไปทำบุญแล้ว
ไปทำบุญมีสลัดด้วย
เออ เออ
มีสลัดแล้วก็มี
มีผักทุกอย่างเลย ไม่ได้ไปถ่าย
เออ
ไม่ได้ไปถ่ายเลยเก็บ
เก็บละ
หมดแล้วนะ
เก็บละ เพราะว่า
<laughs> ยังไม่ได้ไปถ่ายเก็บหมดแล้ว
เออเหลือสลัดอยู่แต่ว่าสลัดกำลังงามอยู่
โอเคค่ะเพื่อนทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปตีกอล์ฟกันแล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่เป็นลงละได้ทักทายนิดหน่อยน้องทิพย์ก็มา มาขึ้นรถแล้ว